พี่อลิน โอ้โหวิ่ง นี่น้องอลัน น้องอลันเล่นใส่ตรงนี้ครับ เพลินเลย <laughs> เจ๊ ตักทรายบื้นบื้น หลานหลานเจ๊อยู่ไหน หลานหลานเจ๊อยู่ไหนครับ ไหนเจ๊อยู่ไหนคะ หาเจ๊ไม่เจอโอ้ยเจ๊อยู่นี่ไหนเจ๊โผล่หน้ามาหน่อย
ลาลาน
หลานหลานเห็นเจ๊ไหม
ไม่เห็น
เล่นทรายเพลินไม่สนเจ๊เลยใช่ไหม
ไม่สนเขาเลย
ไหนเจ๊ลองเล่นสไลเดอร์จีตรงนู้นน่ะ
มาดูกันว่ามันจะลื่นไหม
เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะเจ็บตูด ขาหรือก้น เขามีจักรยานด้วยนะ ไปเล่นได้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ
มันให้เช่าแต่ว่า50 บาท มันเหลืออยู่คันเดียวแล้ว
เหรอคะ
ต่อไป เป็นห้ามโดนไม้ ให้เด็กๆนั่นยัง
อย่าไปแย่งจากมือน้องค่ะหนูเอาอันอื่นสิลูก
ให้เด็กๆ
น้องงงน้องงง เอาอันเดิมให้น้องลูกน้องไม่เอาเอาอันเดิมลูก เอาอันเดิมให้น้องนะ ขึ้นเหรอครับขึ้นไหม น้องรันขึ้นไหมครับ
เขาจะไปแล้ว
จะขึ้นข้างบนครับป้า ต้องนั่งตักป้าแหละถ้าลงมาแต่เจ็บก้นนะเมื่อกี้พี่ลินลงใช่ปะ เจ็บก้นนิดนึง
เจ็บขา
อ๋อเจ็บขาด้วย
แบบ
ขึ้นสะพานดีกว่าพาน้องไปขึ้นสะพานดูวิวดีกว่าป่ะ ไปขึ้นสะพานนะ ป่ะ เขาจับลูกด้วยค่ะเดี๋ยวลอดลงมาเนี่ยตรงนี้ค่ะมันมีรู <laughs> น้องกลัวเปล่า น้องไม่กลัวค่ะมีเจ๊จูงนะ
ไปเล่นชิงช้ากันไหมล่ะ แม่แบบ
โอ
น้องต้องปลอด้ภัยกว่าหนูใช่ไหม หนูไม่ปลอดภัยไม่เป็นไรใช่ไหม
bye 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 ใครคะ bye bye พี่ขี่จักรยานนะ
แม่หนูไม่ปลอดหนูแม่
ไม่ใช่หนูโตแล้วค่ะไม่ใช่ไม่ปลอดภัยหนูก็ปลอดภัยแหละค่ะลูก แล้วก็ให้หนูปลอดภัยแล้วค่ะ นู่นตรงนั้นมีสไลเดอร์ด้วยนะไปไหมกระชิงช้าเล็กไปไหม ฟิว ระวังจักรยานพ่อ ฟิว ฟิว ไก่ตรงไหนไปดูไหมดูไก่ไหม ดูไก่ไหมครับ ฟิวว้ายอลิน อย่าทำอย่างนี้ค่ะอลินอย่า หนูขึ้นเองเหรอคะน้องเลนระวังเท้าลูก ระวังเท้าโดนน้องนะ ไปดิไปเดินไปดูไหม ไประวังเท้าโดนหัวน้อง หันมายิ้มหน่อยค่ะลินลินยิ้มหวาน <laughs> ขึ้นไหมหลาลันขึ้นไหมครับ ขึ้นอันเล็กเร็วหลาลันขึ้นอันเล็กเร็วแกว่งให้พี่แกว่งให้พี่ เมื่อกี้ที่เราขึ้นสะพานตรงนี้
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สะพานของทำฟาร์มดีนะคะ
ค่ะยิ้มหวานๆค่ะโพสท่า1 2 3โอเคหนูจะไปไหนคะลูก
คือตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเอาอาหารปลานะคะ
เอาตรงไหนอะมีคนขายเหรอมีไหม
นะคะมันเป็นตู้หยอดนะคะ มีอาหารไก่แต่ แล้วก็อาหารปลาแต่ตอนนี้นะคะ เก็บไข่กับให้อาหารไก่นะคะ มันปิด
อ๋ออย่างงั้นให้อาหารปลาได้อย่างเดียวป่ะ
ก็คือ
เราไปหยอดกัน
วิ่งเล่นกับให้อาหารปลาได้
ได้โอเคงั้นเราไปหยอดกันค่ะไปเลยตรงไหนอะคะแม่หาไม่เจอ
ตู้ทำ
อ๋อโอ้โหหาตั้งนาน
เย็น
หลังจากเราเข้าห้องน้ำเราเป่ามือด้วยนะคะ
มันไม่ร้อนแต่มันเย็นค่ะทุกคน
<laughs>
แล้วมันจะทำให้เรามือชาด้วย เอ้ยตอนนี้หนูมือชาแล้วอะ
นู่นอะไรปีนได้ปีนข้ามแล้วลงตรงโน้นอะไรต้องเล่นอันนั้นแล้วโตแล้ว
อันนี้จักรยานใคร
ของน้องมั้ง น้องเล่นอยู่
อืม ชิลชิล
เล่นอะไรไปปีนตรงนู้นไปแล้วข้ามไปลงบันไดเชือกฝั่งโน้นทำได้เปล่า
อยากไปหาเจ้ นี่เจ้ปีนนี้เลย
ข้ามไปลงบันได
เออแล้วหันหลังนะ คว่ำหน้าลง
ทำไมเรามาถาม
เก่งมากค่ะ โอ้ เจ้สุดยอดเลย นี่ พ่อจับหลานๆหน่อยครับ
ตรงเนี้ยชอบลมเนี้ยมากเลยอ่ะ
ตรงนี้นะเพื่อนมาวันนั้นนั่งตรงนี้เขาบอกว่า อยู่ดีใช่
นี่ลุ้นมากคือแบบบอกพี่รู้ว่าขอร้องอยากให้มีอะไรขึ้นมาบัง
เราทำอะไรมา เราทำอะไรมา
กลัวมาก
ธรรมชาติดี
ถ้ามีปล่อย ตัวอะไรมาเดินตรงนี้อีกสักอย่างเนี่ยใช่เลย
ล้อมข้อเขา
ถ้าไหนเรากุญแจก็ต้องไปเอากุญแจที่เขา พื้นนั้นไม่ได้ถ้าพื้นเรียบกับพื้นหญ้าไม่น่าได้นะบอกว่า
<laughs>
ไม่น่าไป
โยโยก่อน เออ ตรงนี้วิ่งเล่นได้เป็นสนามหญ้า
เขายืนขึ้นบนบอร์ดต่อสีเหลืองสองขาเลยเอออย่างนั้นน่ะ ไม่เล็กหรอก
ขำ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 
อย่า
เฮ้ย <laughs> คนนี้ต้อง
หนีบมือ
แล้วก็ปื๊ดเลยเหรอฮะ
เราไปเล่นพื้นเรียบดีกว่า
อืม อืมเราไปเล่นพื้นเรียบ
จะเล่น
ตังมาด้วย
ไม่อ่ะ แต่เราจะต้องจับ
เออเจ๊สอนนะ อืมอ่ะเจ๊เข็นน้องเข็นน้อง เออไป <laughs> โอ
เราเล่นไม่
้
เลี้ยวไปทางโน้นหน่อยเลี้ยว
ถูก เดี๋ยว
ไม่ต้องรอไปเลย
ไปเลยพี่ลินไปเลย
แต่รอ
รอน้องเหรอคะ
เดี๋ยวมาแล้ว
ฟิว
อันนั้น มา
โอ้ย อย่าอมนิ้วบอกน้องเนาะพี่บอกน้องเนาะ
นิ้ว
เอออย่าอมนิ้วอย่า
โน้ตอะโน้ตยักษ์นะ
แฮ่ แฮ่ หาเจเจหาเจเจ
ไหนมันไม่ได้ปั่นนะ
จักรยานอันนี้มันเป็นขาไถลูกของเด็กน้อย หลานๆก็เล็กไปหนูก็โตไปลูก เพราะมันไม่มีที่ปั่นเห็นไหมหนูเห็นไหมไม่มีที่ปั่นเลย นี่ค่ะเราสั่งน้ำพอได้ก็จะดังแบบนี้นะเราเข้าไปรับด้านใน